ช้างที่เจิมว่าทับทิมกรอบ
<laughs>
เพราะว่าถ้าเรียกทับทิมเฉยๆนี่หันสอง
โอ้ เต็มหัวพอแล้วบัดนี้ทราย
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
วางได้ครับ บ่นอนบ่ครับ ฮะ เออ
สำรวจแล้ว
นอนบ่ นอนบ่นี่
อยู่บ้านพ่อบ่อย
สวัสดีครับมาอยู่กับช่องเป่าตามติดชีวิตช้างน้อยมิ่งมงคลครับผม เอา แม่หางดีครับน้องมิ่งเพิ่นพากันที่ยังกันเนี่ย ห้องแอกแอกแอกกันอยู่ฮะ ดูตาอ้วนของเราไหมแม่เฮ้ ตาอ้วน ไปวุ่นวายอย่างมึงหางดี เป็นไงหางดี <laughs> เอา ผู้ใดนี่ผู้ใดนี่ ว้าว น้องมันนี่ สาวน้อยไม่ยอมนอนครับ พ่อต้องมานั่ง
เป็นสองทับทิม บอกว่าต้องเรียกช้างทับ ช้างที่เจิมว่าทับทิมกรอบ
<laughs>
เพราะว่าถ้าเรียกทับทิมเฉยๆนี่หันสอง
โอ้ เต็มหัวพอแล้วปะนี้ไส้ปะนี้
ใช่แล้ว
เอาแล้ว
บ่นอนง่ายดอกวะ
แกล้งพ่อแล้ว
อยากเรียนแล้ว
นอนไป
มันนี่บอกว่า
กันยางมากกันยางน้ำเลย
ต้องหยอกพ่อกันจังสิมีแห้งหลับ
อยากเรียนอยู่
ไม่อยากเรียน
ยังอยากเรียนอยู่
บ่ทันนอนปานใด
ท่านง่วงบ่ลูก
ง่วงอยู่แต่บ่ทันนอนแหม คือจังพักบ่ทันได้แบบว่า
เต็มที่ดิ
บ่ทันได้เต็มที่
คุณนะ
โอ้ยามมากบ่ ทำลูกกิน
แม่เพิ่นก็ยืนนิ่งเด้แม่เพิ่นนั่งเทีย
เมื่อยด้วย แต่มันแม่ก็นอนง่ายอยู่
นอนง่ายเนาะ
แม่ก็เมื่อยแม่ก็ง่วงคือกันได้ดันกอดเสารับแล้ว
หลับยืนหลับแล้วเอาพากันนอนลง
ดูว่าแม่เอ็นดู
นอนยามเว้นนี่ละ
เอาง่วงค่ะเสารับ
กอดเสาคืออะไร
กอดเสาคือค่ะ
วางไหน วางไหนจ้ะ วางไหนหนู
ท่าประจำกอดเสา
ให้หนูวางไหน
กอดเสา
ฮะ
เอานั่งลง นั่งลง เอา
เจ้าแม่มันนี่บอกเลขถือบ่งวด
บ่ถึงหลายงวดแล้ว
นอนได้ไหมล่ะคือบ่นอน
บ่ได้ของเสียหลาย
นอนลงเร
บ่ได้ขอ็งเสร็จหลายเที่ยแล้วมันนี่
ว นอนลงเร็ว นอนเร็วนอนเร็วบ่ต้องเขินอายผู้บ่าวดอกนอนเลย
เห็นอายผู้บ่าวดิ
กูนเสียงดังอยู่บ่
บ่แม่นลูกสาวเจ้ารอผู้บ่าวมากล่อมนอนหรือเปล่าข้อยว่าถ้าเสี่ย
ไม่แม่นดิ เออ
โอ้ย
มิ่งมากล่อมนอนแท้ๆล่ะ
ย่างมาซื่อๆเห็นน้องย่างไปหาซื่อก็แล่นแล้ว
แล่นหนี
เออ
แล่นหนีกัน
ย้านเนาะ เอ้าพี่เปาลูกชายเจ้าคือย้านผู้สาว
บ่ก็แม่นตัวน้อยกว่าเพิ่นนี่เพิ่นย้านนี่นั่นเห็นตัวน้อยกว่านี่เพิ่นแล่น แต่ว่าตัวใหญ่กว่าตัวซ้ำๆกันนี่เพิ่นบ่ย้าน แต่ตัวน้อยนี่เพิ่นเห็นอิหยัง ฟุบฟับฟุบฟับนี่เพิ่นแล่นเลยนี่
เสียวอ่ะ
แต่ว่ายังบ่ทันกล้ายังบ่ทันคุ้นเคยกันทันได้ชินกันซื่อ
ไปมานี่ก็ลึงกันนี่ก็หยอกกัน
หยอกกันนั่นตัวบัดนี้ คุณแม่ก็ยืนหลับนี่ ใส่ช่วงนี้เป็น พักผ่อนกัน
เงียบๆเดี๋ยวก็ได้
ช่วงนี้ก็เงียบ
เอาไปที่กันมันนี่เดี๋ยวแม่เลี้ยง แม่หลับ
เดี๋ยวก็ชินครับคุณแม่เดี๋ยวกลับมาก็สิชินแล้ว
แม่ดูก็หลับ
นี่เก่งเอ็นดูหนูน้อยอ๋อลูก
อย่าตดเด้ออย่าตดเด้อ
ครับ
เสียงดูดนมดังจ๊อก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 เลย
เป็นของลูก
เว้ยเว้ย กำลังดูดนมอยู่นะครับคุณแม่ดูดนมกินนมกินหยังนะ
เอาได้ครับผมน้องแม่เดี๋ยว แม่ไปชมไลฟ์
บัวผมไม่ได้ไล่ครับคุณยายไล่อยู่
แม่นบ่ อ๋อได้ไลฟ์
เมีย
ครับน้องอันนี้ จากเจ้าสุยันน้องปอมแปมนะครับ
เออครับ
น้องใบเฟิร์น อ๋อช่องใบเฟิร์นนะครับแม่เดี๋ยว เจอกันไลฟ์หน้านะครับแม่
จ้องอ่ะ ครับผม
จะชาร์จแบตก่อนนิดนึงนะครับแบตจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะเต็มไลฟ์ให้แม่ๆชมอีกรอบหนึ่งนะครับผม
เอานอนลูกนอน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  นอนนอนเก็บแรงเก็บแรง ชาร์จแบต
นะครับสวัสดีครับ
สิพาไป สิพาไปลอยน้ำแกง
ชาร์จแบตลูกชาร์จแบต
ไปไหม เดี๋ยว เล่นน้ำค่ะ
น่าจะยังบ่ทันได้ชินสถานที่ ถ้าชินแล้วเพิ่นก็สิแล่นเล่นม่วนแล้วบัดนี้
กินน้ำ
เรียนมวน
แม่น
แม่เขานี่หางลุกคือ
เจ้าให้สร้างกินน้ำยัง
กินแล้วครับคุณท่านได้กิน
กินแล้วค่ะ
จะให้ทั้งคุณกิน
อากาศก็เย็นสบาย นะ เพิ่นเห็นแม่เล่นก็เล่นตามแม่เด้เพื่อนนะ มือน้อยๆเพิ่นน่ะ มือเล็กๆนะครับผม หน้าตีตูด เพื่อนนะ
เอ็นดูน้องมันนี่มาก
เพื่อนนะมือเพิ่นนะ เอ้ยเนาะ
แม่โบบอกว่าที่หลาเล่นไปก็เด้อแม่ขอหนีก่อนจะเข้า เดี๋ยวค่อยว่ากัน
วางได้ครับ
นี่แม่ดู
บ่นอนบ่ครับ
เอามือกอดเสา
ฮะ เออ
ไปสำรวจแล้วไปสำรวจแล้ว
นอนบ่ นอนบ่นี่ เอานอนลงนอนลง นอนลง
มีความอยากเล่นกับพี่เปาแล้ว
อ๋อแม่ที่ฝากมา
นอนลงนอนลง
ขอนั่งตักพ่อแฟนได้ไหมคะวันนั้น
นอนลงนอนลงนอนลง
วันนี้บอกขอนั่งตักพ่อแฟนได้ไหมคะ
มาเร็วมาเร็วเร็ว มานี่มานี่มานี่
ในฐานะแฟนนะคะ
ยังไม่ชินยังไม่ชินนะครับผม
ครับผม ที่ผู้ใดเอานี่บ่ไว้ให้หัววะ
มา
บ่มีไฟเอา ตาแล้วเอาอยู่บ่ยาย
มา
ไปเลยตา
ครับผม
ครับผม
เอาไป
บ่ครับผมว่าอยู่ก่อน
เอาไปได้ครับ เอานอนลงนอนลง
พี่เปากอดหนูหน่อย
เอานอนลงนอนลงนอนลงลงนอนลง เอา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 นอนลงนอนลง นอนลง เอานอนลงนอนลง เกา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 กันเกาพุ่งสร้างหน่อยเพิ่นสินอน <laughs> เล่นไปเล่นมา เริ่มชินนะครับเริ่มกล้าเข้ามาเล่นนะครับ
อยาก
เริ่มชินแล้ว
แม่แล้ว
เริ่มอยากเล่นแล้ว เริ่มอยากมาเล่นแล้ว เริ่มชินแล้วครับผม
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
เออเริ่มชินสถานที่คุ้นเคยแล้วนะครับผม
ไหน
เอ๊ะอ้าปากถาเลยเบิ่งอ่ะเออเออเออ
น้องขอนม
ลากไปชุบ
เออ
เห็นกล่องนมแม่ๆค่ะ
เออ เอออ้าปากรอเลยว่ะ
เสียงดัง อ้าวกันไหนก็เสียงก่อนอ้าวเอาให้แม่แม่หน่อย
ดูลูกสาวแม่มิวด้วยนี่
เอาให้แม่แม่ฟังหน่อย
แม่มิวมาดูลูกสาวแม่มิวนะคะตอนนี้
กินเมื่อกี้เองลูก
มันนี่บอกว่าบ่อิ่มขออีกแน่
หาแนวเล่น
มันนี่น่ารัก
นี่ยามนั้นก็ปล่อยเล่นยาวๆเลยเพิ่นย่างพุ่นเล่นพุ่น
ครับยามหนูเย็นจังคอย
ปล่อยเล่นยาวๆก็ได้
แรงๆจังน้อยเนาะครับ
ครับปล่อย
ไว้ให้เขาได้ออกกำลังกายได้อยู่
ย่างเล่น
แม่โบก็ง่วงง่วง
ง่วงแล้ว
สงสัยเมื่อคืนแม่โบบ่หลับ
บวชหลับคือกัน
ปล่อยย่างเล่น พุ่นบ่ซั่นก็ พาแม่เพิ่นไปผูกหน้าบ้านปล่อยเพิ่นย่างเล่นแถวนั้น แม่นเพราะว่ามิ่งก็สิอยู่ทางนี้จังบ่ได้แล่นมาหากันเนี่ยเพิ่น
ครับ
ย่างเล่นย่างทางพุ่นข้างนอก ถนนพุ่น ย่างเล่นทางพุ่นออกกำลังกาย
มันนี่กี่เดือนแล้วคะ
เนาะ ไอ้เหี้ยเหี้ยเริ่มชินแล้วเด้นี่
มันนี่ได้จักเดือนเหรอ
22นี่เต็ม
22 ตุลา
2
หนึ่งปี
วันที่22 ตุลา
กำลัง 11เดือนกว่าๆ
นะคะก็จะครบ1 ปี
สาวผู้สาว ผู้สาว
ก็11 เดือน
โอ้หางก็สวยดินี่หางยาวเหมือนกันนะครับผม เป็นนะมาพี่เร็วหนูมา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 เร็ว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  มามามา
11 เดือน 10 วัน
เอ้ย พี่ผู้บ่าวผู้บ่าวก็เขินอยู่พี่ กินนมโชว์ผู้สาวเฉย แม่นบ่ ไปเสียงบ่เขินบ่ เอ้ย นะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับ